ตรงนู้นนะจ๊ะพ่อจ๋าจ้ะ กี่ใบคะ
สองใบครับ
อย่าบอกนะว่าจะกลับ นั่น มันจะใช้หัวหน้า
รอบ่ละลูก
โอ้ย
ดาราด้วยน่ะ
ดารามาแล้ว คนหล่อมาแล้ว
แกแหละ
โอ้ วันนี้จะมาขึ้นคอนเสิร์ตนะเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม วันนี้จะมาขึ้นคอนเสิร์ตครับ วันนี้โชคจะมาขึ้นคอนเสิร์ต นี่อยู่ข้างใน ไปแล้วเหรอ ไม่มีใครขวาง ไม่มีใครขวาง นี่ดูครับ ทุกคนมายืนพ่อฮักแม่ฮักนะฮะมายืนให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง ดูนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งขายบัตรให้ผู้จัดนะพ่อฮักแม่ฮัก มายืนให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเป็นแถว
พี่จะไปไหน
ลูกอิงแม่ถ่ายรูปนั่นแม่
จะไปไหน
เนี่ยทำไมใครก็รักอุ๋งอิ๋งนะครับ เนี่ยลองดูสิครับ ทำไมอุ๋งอิ๋งจึงเป็นที่รักของทุกคนนะ พอฮักไม่ฮักมายืน
6 1 4
ให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเป็นแถวหมด
6 1 4 4สวัสดีครับสวัสดีครับ 1 4 4 4 4 6 1 4
เดี๋ยวสักพักก็จะได้ไป check sound แล้วครับ
6 1 4
พอฮักไม่ฮักมาให้กำลังใจ
6 1 4 4 สวัสดีครับสวัสดีครับ 1 4
เนี่ยอุ๋งอิ๋งมา ขายบัตร <coughs> ช่วย ผู้จัดนะ
6 1 4 4
พอฮักไม่ฮักมายืนเฝ้าอยู่หน้าประตู
6 1 4 4 6 1 4 4สวัสดีครับสวัสดีครับ 1 4 4
เนี่ยดูที่น่ารักนะครับ เนี่ย
พี่หมอน
นี่ครับ เป็นสัญญาณเสียง เป็นสัญญาณเสียง
กี่ใบ
มาตีแรงใช่ล่ะ เป็นสัญญาณว่า
จะเป็นในพนักงานขายว่าดีหลายเปียวหลาย ขายพร้อม
ขายพร้อม เดินเสื้อพร้อมเซ็นพร้อม เนี่ยพนักงาน
ทำขายเป็นพร้อมเด้เดี๋ยวเนี่ยทำขายเสื้อเป็นพร้อมเด้ มีเสื้อน้องหญิงหรือยังคะมาเด้ CEO ไหม
CEO ขายเสื้อเอง CEO ขายเสื้อให้น้องหญิงนะครับ
เราบวกเลขแม่นมากเลย
เนี่ย
บวกเลขเก่งมาก
CEO ครับอย่างนี้แหละ
จำราคาได้แบบเก่ง
พ่อเอกขายไม่เก่งเท่าแม่กาโม่นะคะ
ใช่
พ่อเอกขายไม่เก่งเท่า
ว่าเป็นเด้อเดี๋ยวเนี่ย ขายเก่งพ่อคุณอ่ะ
เราจำแม่นนะ เราจำแม่น ไซส์นี้เหลือกี่ตัวสีอะไร
แกผ่านประสบการณ์มาเยอะไง
ตะกี้ถามไซส์นี้เหลือกี่ตัว XL สีม่วงมี คนถือถุงยังไม่รู้เรื่องเลย แม่ก็โมจำได้
ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
มาเนี่ย ไหนอะ สุดยอดเลยแม่
นี่ครับ พนักงานขาย
ไม่พอแน่ๆวันนี้
ระดับ CEO พนักงานขาย
ไม่พอแน่ๆค่ะแม่
ระดับ CEO นะครับ พนักงานขาย
ถ้าจะขายเก่งขนาดนี้ไม่พอหรอกค่ะ
ขับรถมาเองเหนื่อยนะ
เป็นสัญญาณว่าเตรียมตัว check sound
ขอโทษจ้ะ
ซื้อเลยครับ ไม่เป็นไรหรอกเขาจำไม่ได้หรอกครับ
ที่รักเรายังไม่ได้เลยอ่ะสติกเกอร์อ่ะ
เนี่ยพนักงานขาย พนักงานขาย
แล้วก็เอามาให้น้องหญิงเซ็นค่ะ
ใช่งานแม่กาหมูนะปวด
สวยปะสวย เออแล้วสวย
แต่งแล้วก็อีกคนนึงด้วยนะ
ใช่
พนักงานขายเสื้อ อ้าว อ้าว คุณแม่โชคดี คุณแม่โชคดี มาแก้บนนะครับ มาแก้บนให้น้องนะครับ
ได้ไข่เสีย 03 จะเป็น
เนี่ย
ไม่มีเจ๊เอา
ครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเดชด้วยครับ สวัสดีครับผม